สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้มาสวัสดีมาทักทายท่านผู้ชมทุกท่านก่อนนอน สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด มาดึกเช่นเคยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่นอนดึกนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มีนาคมก็มีเรื่องราวที่จะพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้าน ในรอบดึกๆก่อนนอนอย่างนี้ เกี่ยวกับผู้สูงอายุ เกี่ยวกับอสม เกี่ยวกับชาวนาที่ปลูกข้าวนาปังรอเงินช่วยไร่ละพันนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนี้ก็พูดถึงสภาพอากาศก่อนนะครับ วันนี้ สิบแปด มีนาคมหนาวขึ้นกว่าวันก่อนนะครับ โดยเฉพาะขณะนี้กลางคืนลมแรงมาก ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ลมแรงมาก แล้วก็อากาศหนาวเย็น ก็ระมัดระวังสุขภาพนะครับ แล้วก็สวมเสื้อผ้าหนาๆ แล้วก็ห่มผ้าหนาๆก่อนนอนด้วยนะครับ ท่านผู้ชมโดยเฉพาะทางทางภาคอีสานนะครับ ภาคเหนือก็น่าจะหนาวเหมือนกัน ส่วนภาคอื่นๆก็คงจะหนาวเหมือนกัน แต่ว่าคงจะหนาวไม่เท่ากับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับ ยกเว้นภาคใต้นะครับ ภาคใต้ยังไม่หนาว แต่ก็จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นช่วงนี้นะครับ อันนี้เรื่องสภาพอากาศขณะนี้นะครับ เขาบอกว่าจะหนาวจนถึงวันที่ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยหนาวจนถึงวันที่ยี่สิบเลยในส่วนของตอนบนของประเทศนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ ประชุมคณะรัฐมนตรี ก็มีเรื่องที่จับตามองอยู่ สาม กลุ่ม ก็คือทั้งผู้สูงอายุ อสม และก็ชาวนาที่ ที่รอรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังนี่แหละ ข้าวเปลือกนาปังราคาตกต่ำนี่นะครับ ก็รอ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 ว่าเข้าครม.ไหมเรื่อง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสามกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มผู้สูงอายุครับ นายวราวุฒิศิลปอาชาเคยพูดไปแล้วว่า ได้เสนอเรื่องไปที่ประชุมครม.ให้พิจารณาปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นพันทั่วหน้านะครับ เสร็จแล้วครม.เขายังไม่ได้เอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.เพราะต้องส่งเรื่องไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณพิจารณาความเหมาะสมก่อน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณก็มีกรมบัญชีกลางนะครับ กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรื่องยังอยู่ที่หน่วยงานเหล่านั้น เสร็จแล้วถ้าหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยพิจารณาเสร็จ ก็จะส่งเรื่องกลับมาที่กลับมาสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรี ทีนี้เรื่องจะเข้าที่ประชุมครม.ตอนไหนนะครับ เลขานุการคณะรัฐมนตรีเขาก็จะบรรจุวาระการประชุมครม.เข้าครม.สัปดาห์ไหนก็จะมีการพิจารณาในสัปดาห์นั้นนะครับ ทีนี้วันนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม หกแปด เราก็จับตามองอยู่ว่าจะมีไหม จะมีเรื่องเบี้ยยังชีพพันทั่วหน้าไหม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเสร็จหรือยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเสร็จหรือไม่เสร็จเราไม่อาจจะทราบได้เพราะว่าเขามันเป็นหน่วยงานราชการที่เขา เขาไม่ได้บอกใครในการว่าทำงานว่าเสร็จหรือยังอะไรทำนองนี้เขาก็ทำตามหน้าที่ราชการพอเสร็จแล้วเขาก็ส่งเรื่องกลับมายังสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีต่อไป ซึ่งปรากฏว่านะครับ สิบเอ็ด มีนาคมเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพันทั่วหน้ายังไม่ถูก นำเข้า ที่ประชุมครม.พิจารณา นะก็แสดงว่า สิบแปด มีนายังไม่เข้าและก็ แสดงว่าเรื่องยังไม่ตีกลับมาจากสำนักงบประมาณหรือกระทรวงการคลังหรือกรมบัญชีกลางนะครับเรื่องยังติดอยู่ทางนั้นอยู่ ติดการพิจารณายังไม่แล้วเสร็จนะครับก็ต้องติดตามไปเรื่อยนะครับ คือเรื่องผู้สูงอายุพันทั่วหน้าจะได้หรือไม่ได้นี่ต้องติดตามทุก ทุกสัปดาห์ที่มีการประชุมครม.แล้วติดตามข่าวว่าสัปดาห์นั้นมีเรื่องเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่เข้า ตามเรื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเข้านะครับ หรือจนกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นายวราวุฒิศิลปอาชาจะพูดใหม่เป็นแบบอื่นนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยท่านเคยพูดว่าปรับเป็นพันทั่วหน้าเสนอไปแล้วนะครับ ก็รอเข้าครม.นะครับ ส่วนอสม.เรื่องที่รอฟังข่าวก็คือ ร่างพระราชบัญญัติอสม.หรือว่า ร่างกฎหมายพรบอสม.ปรากฏว่าวันนี้ สิบแปด มีนาคมก็ยังไม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ก่อนหน้านี้นาย สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าได้ส่ง ส่งเรื่องไปสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีแล้วตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แล้วก็คาดว่าวันนี้จะเข้าที่ประชุมครม.ก็ไม่เข้านะครับไม่เข้า ก็ต้องรอสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับสำหรับร่างกฎหมายพรบอสม.จะถูกนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าหรือไม่ติดตามอีกครั้งนะครับ ส่วนวันนี้ สิบแปด มีนาคมยังไม่เข้านะครับพี่น้องอสมครับ ขณะที่ชาวนาครับชาวนา ปลูกข้าวนาปังเนี่ยรอเงินช่วยเหลือไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะครับ ก็ คงยังไม่เข้าครม.ง่ายเพราะว่า ล่าสุดนี่ เขาบอกว่าจะจ่ายเงินไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนี่ ช่วยเพราะว่าข้าวเปลือกนาปังราคาตกต่ำ ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธกสให้กับ ผู้ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วนะครับใครที่ลงทะเบียนปลูกข้าวปีสองห้าหกเจ็ดเอาไว้แล้วนะครับ ก็รอรับเงินต่อไป ส่วนคนที่ ลงทะเบียนปลูกข้าวปีสองห้าหกแปดก็คือมกราคมหกแปดเป็นต้นมานี่ได้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วนี่ก็จะได้ คนที่ลงตั้งแต่ปีพศสองห้าหกเจ็ดก็จะได้เช่นลงทะเบียนปลูกข้าวตั้งแต่พฤศจิกาธันวาเนาะนะปลูกข้าวนาปัง ก็จะได้เงินไร่ละพันคนลงทะเบียนปลูกข้าวมกราเป็นต้นมามกราหกแปดเป็นต้นมา ใครที่ลงแล้วก็จะได้ไร่ละพัน ทีนี้ส่วนคนที่ยังไม่ลง คือปลูกข้าวนาปังไว้ในนาแล้วแต่ยังไม่ลงอันนี้เขาก็ให้ลง โดยมีหลักเกณฑ์ก็คือการลง ถ้าปลูกข้าวแล้วสิบห้าวันจึงมีสิทธิ์ไปลงทะเบียนปลูกข้าว ติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับแต่ว่าอายุข้าวต้องไม่เกินหกสิบวัน ปลูกแล้วสิบห้าวันแต่ไม่เกินหกสิบวันลงทะเบียนปลูกข้าวนาปังได้ นี่แหละกลุ่มที่กำลังเปิดโอกาสให้ลงนี่เขาเปิดโอกาสให้ลงถึงวันที่ สามสิบเมษายนสองห้าหกแปด เมื่อลงแล้วก็จะได้ไร่ละพันเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถามว่าจะได้ตอนไหน เขารอให้มีการลงทะเบียนปลูกข้าวให้แล้วเสร็จ ถึงสามสิบเมษายนหกแปดก่อน หลังจากนั้นจึงจะมีการชงเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้อนุมัติงบประมาณ ช่วยเหลือ หลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณช่วยเหลือจึงจะได้เงินนะครับถามว่าได้เงินวันไหนยังไม่ทราบเพราะว่า ต้องรอหลังสามสิบเมษายนจึงจะมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หลังเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติโครงการเสร็จ หลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจะทำหน้าที่โอนเงินให้กับ ชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วต่อไป ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทข้าวนาปังนะครับ สาเหตุที่ปีนี้จะได้ก็เพราะว่าข้าวเปลือก นาปังราคาตกต่ำ ถามว่าเงินเงินนี้สำหรับผู้ปลูกข้าวนาปังปีหน้าจะมีไหมไม่มีครับ เขาจะช่วยเฉพาะปีนี้เท่านั้นเพราะว่าปีนี้พี่น้องชาวนาปลูกข้าวนาปังเดือดร้อนกันมาก ช่วยเฉพาะปีนี้ รัฐบาลบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เรื่องนี้ผ่านที่ประชุมนบขมาแล้ว ที่ประชุมนบขพิจารณากันแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ ตอนนี้ก็รอชงเรื่องเข้าที่ประชุมครม.อยู่แต่ว่าก่อนที่จะเข้าที่ประชุมครม.เขารอให้มีการลงทะเบียนปลูกข้าว จนหมดเขตก่อนหมดเขตลงทะเบียนปลูกข้าวสามสิบเมษายนนี่เสร็จแล้วเขาก็จะรวบรวมว่ามีเกษตรกร ทั้งหมดกี่รายกี่ไร่ ที่จะได้เงินไร่ละพัน จะใช้งบประมาณเท่าไหร่เขาเขาเขารอตัวนี้อยู่รอข้อมูลตัวนี้อยู่แล้วก็จะชงเรื่องเข้าครม.หลังสามสิบเมษายนน่าจะชงเรื่องเข้าครม.แต่ยังไม่ทราบว่า วันที่เท่าไหร่ที่จะชงเรื่องเข้าครม.พอเรื่องเข้าครม.แล้วจึงจะมีการโอนกันต่อไปนะครับสำหรับชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปัง จะได้เงินตอนไหนอะไรยังไงก็เป็นแบบที่เล่ามานี่นะครับ เอาละครับ ค่ำคืนวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ มีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่ๆและเร่งด่วนก็จะทำคลิปตอนกลางวันพูดสั้นๆหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีประมาณนี้ให้รู้เรื่องก็จบๆกันไปเพราะว่ามันเป็นข่าวใหม่ข่าวด่วนนะครับส่วนเวลามาพูดมาคุยกันค่ำคืนแบบนี้ก็พูดยาวๆไปเรื่อยๆนะครับในส่วนที่ไม่เร่งด่วน ส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันเป็นอะไรยังไงก็พูดกันในรอบ ก่อนนอนอย่างนี้ทุกคน ทุกท่านก็ได้รับฟังนะครับ อาอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆแต่มันยังไม่คืบหน้าก็มาพูดอีกนะครับ เรื่องไหนที่พี่น้องรู้อยู่แล้วก็เว้นเว้นไม่พูดบ้างนะครับก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ค่ำคืนวันนี้ขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ